สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตาม ผู้ตามลาวสามัคคี ติดตามลาวสามัคคีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ลาวสามัคคีก็ไป มีแตกเลยพี่น้อง มีแตก มีแตกนำ เข้าทุกลาวเลยพี่น้อง หาลาว มีแตก มีรูด เดินดีพี่น้องเนาะ น่าติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ชุดลาวสามัคคี แต่ว่าก็มาหล้าแน่ คันมันง่วงมันหยังกับปู่กะสินั่นซะเกิน หยุดซะเกิน บ่ทันได้ทำตายทำต่อนั่นนะ คือว่าก็บางเที่ยวก็เลิกๆ เดินๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มาหล้าๆ แน่จักหน่อยพุ้นละ บ่าย 2 บ่าย 3 จังนั้นก็ได้ดอก ทันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง คือว่าให้พี่น้องเขามาเบิ่งอันเก่าอันที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ของวันที่ 19 มื้อนี้ก็วันที่ 20 แล้ว มื้อแลงก็ได้รวยกันแล้ว 2 ทุ่มครึ่งเริ่มรวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่านอนหลับก่อนเด้อ ฮอด 4 ทุ่ม ลาวสามัคคี วันที่ 25 เอ้ย วันที่ 19 มกราคม 2567 ก็เดินดีพี่น้อง จับคู่ไว้กะ 98 80 48 วิ่ง 98 กลมเด่น 98 รอง 48 เข้าทั้งตัวรองทั้งตัวกลมพี่น้อง เข้าทั้ง 9 ทั้ง 4 เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้สองอย่างพี่น้อง ได้ลูกบนได้ล่าง คือได้ 46 กับ 49 ลาวอาเซียน จับคู่ 70 70 60 98 วิ่ง 70 กลมเด่น 70 รอง 98 ได้ 7 พี่น้อง ได้ 47 เข้า 7 ลาว VIP จับคู่ 90 98 70 0 หรือบ่แม่น 09 98 70 วิ่ง 09 กลมเด่น 09 รอง 70 รองตัวรองเข้าตรงๆ พี่น้อง จ่อเลย แตกตรงๆ 70 70 อยู่ล่างพี่น้อง 70 อยู่ล่าง 37 อยู่บน ตัวสำรอง เข้า 37 70 พี่น้อง แตก 70 เนาะ ลาว VIP นี่ลาว VIP ผ่านไปแล้ว ลาวสามัคคี VIP 27 64 92 วิ่ง 27 กลมเด่น 27 รอง 92 เข้าเจ็ดพี่น้องได้ 73 พี่น้อง ผ่าน ลาวสตาร์ VIP จับคู่ 90 67 86 วิ่ง 90 ก็เป็น 90 รอง 86 เข้า 8 พี่น้องได้ 81 ได้ทั้ง 81 ทั้ง 56 เด้อพี่น้องเด้อ เข้าทั้ง 8 ทั้ง 6 เริ่มพี่น้อง เข้าสองอย่างเลยพี่น้อง เข้าสอง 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 ตัวสำรองเข้าสองได้ 56 86 นี่แหละพี่น้อง ปู่ถึงว่าให้ตัวสำรองให้เบิ่งดีๆ ตัวสำรองก็เป็นตัวเก่งคือกัน แต่ว่าหังบ่ให้สองกลมเหมือนหน้าพี่น้อง เอ้า บ่หลายอย่าห่าง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งอันใหม่บาดนี้ อันวันที่ 20 พี่น้อง สิมีตัวใดแน่ เข้ามาพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งไปนำกัน รวยไปนำกันพี่น้อง รวยไปนำกัน เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคี จับคู่ จับคู่ 98 เสียงรถแมคโครดังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงรถดอกเนาะ บ่เป็นหยัง 98 64 43 วิ่ง วิ่ง 98 98 วิ่ง สามตัว 398 398 แล้วก็ 943 943 สามตัว 943 398 วิ่ง 9 วิ่ง 8 กลมเด่น 98 รอง 34 43 ตัวรองตัวกลมซ้ำกันพี่น้องพิจารณาเอา เอาทั้งสองเลยก็ได้พี่น้อง อย่าว่าได้หน่อยได้หลายได้อพี่น้องเด้อบ่แต่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปตีหน่อยตีหลาย ลาวอาเซียน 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 จับคู่ 64 64 51 51 51 61 51 61 วิ่ง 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 64 สามตัว 164 164 164 461 164 สามตัว 461 สามตัว วิ่ง 6 กับ 4 ผมเด่นเน้นเจาะรูด 6 กับ 4 รอง 61 ลาว VIP ลาว VIP VIP จับคู่ 03 03 75 75 75 แล้วก็ 03 75 38 38 เฮ้ย เอ๊ะ เป็นหยังคือหลง หลงอยู่ว่าเศร้าแท้เนาะ วิ่ง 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 เขียนว่าวิ่ง 03 03 วิ่ง 03 วิ่ง สามตัว 803 โอ้ มันไปใส่อันนั้นอีกอยู่ 803 สามตัวแล้วพี่น้อง หลงขีด หลงขีด 803 08 038 038 038 803 วิ่ง 03 กลมเด่นเน้น 03 รอง 38 กันเน้นๆ คือกันพี่น้อง มันเป็นสองคู่เก่ง ลาวสามัคคี VIP ลาวสามัคคี มัคคี VIP VIP จับคู่ 36 36 3 6 6 6 1 6 1 6 5 6 5 วิ่ง วิ่ง 3 6 สามตัว 3 6 5 5 3 6 ก่อน 5 3 5 3 6 3 6 5 3 6 5 5 3 6 วิ่ง 3 วิ่ง 6 ผมเด่นเน้นจอลูก 3 6 ร่อง 5 6 1 2 3 4 ลาวสตาร์ VIP ลาวสตาร์ ตา วี สตาร์ VIP IP จับคู่ 27 27 34 34 67 67 วิ่ง วิ่ง 27 27 วิ่ง สามตัว 627 627 767 767 627 วิ่ง 2 วิ่ง 7 กลมเด่นกระโดด 27 รอง 67 แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเสี่ยงโชคกันเอาไปล่ำไปรวยกันเอาไปเอาโชคเอาชัยกันพี่น้อง ลาวสามัคคีมื้อนี้วันที่20มื้อแลงนี่ก็รวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันที่20มกราคม2567จับคู่ให้89 64 43วิ่ง89กลมเด่น89ร่อง43 3ตัว3ลงว่าตั้ง893 98 943หลงพี่น้องหลง เห็นอยู่ปากไปจังหนึ่งตาเบิ่งเห็นยังปากเพิ่นเบ้าไป ฟังหนึ่งให้สิเป็นตัวกลับพี่น้อง ลาวอาเซียน จับคู่64 51 61วิ่ง64กลมเด่น64ล่อง61 3ตัว164 461ลาว VIP 03 75 38วิ่ง03กลมเด่น03ล่อง38 3ตัว803 038ลาวสามัคคี VIP 36 61 65วิ่ง36กลมเด่น36ล่อง65 3ตัว536 365ลาวสตาร์ เป็นบ่มีลาวมีแต่ล่าเอาไปโลดพี่น้องมันบ่ได้เขียนเนาะลืมข้าว VIP 27 34 67วิ่ง27กลมเด่น27ล่อง67 3ตัว627 767เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วผู้มาใหม่กะ กดกระดิ่งติดตามไว้พี่น้องเพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดในการ รับชมการติดตามบ่ได้พลาด เขาดีเสมอพี่น้องลาวสามัคคี มีแตกมีหลุดตลอดพี่น้อง บ่ได้กลับบ้านมือเปล่าดอกผู้ใดมาชมมาติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคน เฮาโชคเอาหมานกันให้ส่งมาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ โชคชัยส่งมาให้แล้ว ให้ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน ทุกผู้ทุกคนอยู่สุขสบายปีใหม่แล้วพี่น้อง ให้ร่ำๆรวยๆ พ้อกันใหม่พุ้นละ มื้ออื่นพี่น้อง รอบต่อไป ชุดต่อไป สวัสดี